ก็สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำชานมไต้หวันกันนะครับผมครับ ก็จากรูปนี้ก็ผมก็เอาตัวอย่างที่เหลือแล้วกันที่มีอยู่ฮะก็คือเหลือประมาณ3ตัวมาให้เห็นกันนะฮะ ก็จริงๆก็มีหลายตัวที่แบบลองเอามาเทสดูนะครับ แต่เรามาดูตัวอย่างคร่าวๆแล้วกันของ3ตัวนี้ ครับผมครับ ก็ อย่างตัวแรกนี้ก็จะเป็นชาอูหลงนะฮะ ก็คือเป็นของชานคร แล้วก็ตัวที่2นี่ก็ เป็นอัดสำเหมือนกัน อัดสำแล้วจะเป็น Assam Red ครับผมของตามือนะฮะ ส่วนนี้จะเป็น Assam Black Tea ก็เป็นของลองบีช ดูตัวแรกฮะ คือตัวแรกเนี่ยพอเป็นอูหลงใช่ไหมพอเป็นอูหลงก็จะมีความบางความละมุนนะครับ ดูจากสีก็จะรู้นะว่าสีเขาจะเป็นแบบละมุนเหมือนนม ก็คือถ้าใช้ตัวนี้ก็ต้องผสมอะไรเงี้ย ส่วนของนามือเนี่ยเขาจะมีความออกเปรี้ยวครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นตัว ชาแดงนะฮะ ส่วนของเนี่ยเป็นชาดำสังเกตสีจะเด่นเลยฮะก็คือชาดำนี่คือจะแน่น จะมีความแน่นหอมแล้วก็เข้ม ก็คือชาก็คือตัวที่เราเลือกใช้เนี่ยก็คือจะเป็นตัว Assam Black Tea ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีชงกันเลยแล้วกันฮะของตัว ชาดำของร้านเรา ครับผม ก็3ช้อนโต๊ะนะครับ3ช้อนโต๊ะนี่คือ1แก้ว สามารถผมจะชงครั้งหนึ่งก็ประมาณ5แก้วครับ โอเคครับผม15ช้อนโต๊ะ ก็น้ำร้อนครับผม ส่วนชานมนี่เราไม่ต้องเผื่อน้ำร้อนนะครับ เรา180 ml ได้เลย เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยดูดน้ำเท่าไหร่ ก็คือนะครับ6ออน 6 ออน 5 ครั้ง 1 5อันนี้เราจะใช้ชาเพียวๆเลยนะครับ ก็คือ Assam Black Tea นะครับผม ชาอันดับหนึ่งของอินเดียนะเพื่อ ชาวอินเดียส่วนมากก็จะไปทำแบบ masala tea อย่างเงี้ยครับ ก็เป็นชานมของอินเดีย masala tea แต่ว่าเขาจะใส่พวก โป๊ยกั๊กใบกาวานอะไรอย่างเงี้ย คือต้มเครื่องเทศลงไปด้วย แต่ว่าเราก็คือแค่นี้เลยครับ เดี๋ยวก็พักทิ้งไว้สัก10 นาที ก็เดี๋ยวค่อยมาชงกันครับผม ตามสูตรของร้านเราครับผม ไม่ใส่ครีมเทียม ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่น้ำเชื่อม ก็อร่อยแล้ว โอเคครับผม ก็ ชักสัก 4-5 รอบครับผม เสร็จแล้วก็เทครับเดี๋ยวเก็บไว้แช่ในตู้เย็น ถ้าหลัง6ชั่วโมงแล้วก็จะสีก็อย่างนี้ครับผมก็จะชัดเจน อันนี้เพิ่งชงเสร็จอันนี้ พร้อมชักครับผม ชักดิ้นชักงอเลย <laughs> นะครับเรามาเริ่มชงกันเลยครับ เราเขย่าให้นะเขาจะมีตะกอนชาอยู่ข้างล่างนี้นะฮะก็ ให้เข้ากันก่อนนะ ประมาณ120 ml นะครับ4ออน ก็นมผสมครับผมนมข้นหวานนมข้นจืด80 ml จากนั้นก็ชักเลยครับผม เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว สุดยอดเลยฮะ ร้านดังๆนี่ก็ ที่ดีกว่าเราก็น่าจะเป็นเรื่องแบรนด์นะฮะ แต่ถ้าเรื่องรสชาตินี้ วัดกันได้เลยครับผม ขี้โม้จริงๆพ่อค้า <laughs> ใครจะ ทำเป็นอะไรบราวน์ชูก้าก็ได้ฮะเราก็ ทาซอสอะไรอย่างเงี้ยใส่มุกบุกใส่อะไรอย่างเงี้ยก็ ฟิน โอเคครับผมครับก็สุดท้ายก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกันแล้วกันครับ แบบว่าผมก็ว่าทุกคนก็ทำทานกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกัน ใช่ ก็ อาจจะมีพูดผิดพูดถูกไปบ้างก็ขออภัยด้วยนะฮะก็ยังไงก็เดี๋ยวพบกัน คลิปหน้าครับผมครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ